เคล็ดลับความหน้าใสของโบ บอกเลยว่าต้องมาที่ The Jam Clinic คลินิกสะอาด พี่ๆดูแลดีมากเลยค่ะ วันนี้ที่โบจะทำเป็นโปรแกรมรักษาสิวอย่างแรกเลย คือต้อง clean หน้าก่อนเพื่อประเมินปัญหาผิว และวางแผนทำการรักษาให้เหมาะสม ต่อไปก็กดสิวเพื่อลดโอกาสการเกิดสิวอักเสบ แต่ใครที่มีสิวอักเสบทางคลินิกก็จะฉีดยาลดสิวอักเสบให้ด้วย หลังจากนั้นก็ทำการฉายแสง Bio Light LED ตามสภาพผิวของแต่ละคนเลย พอเสร็จในขั้นตอนฉายแสงแล้ว พี่ๆก็มาร์กหน้าฆ่าเชื้อสิวให้แบบนี้บอกเลยว่าฟินมากเกือบหลับไปเลยค่ะ พอถึงขั้นตอนสุดท้ายก็จะใช้ Dual Yellow Laser รักษาสิวเพื่อช่วยฆ่าเชื้อลดการอักเสบของสิวลดรอยแดง รอยดำจะช่วยให้ผิวหน้าสว่างขาวใสขึ้น ในการรักษาสิวก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละสภาพผิว และปัญหาผิวของแต่ละคนเข้ามาปรึกษากับทางคลินิกได้เลยค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ 1 แถม 1 แค่ 999 บาทเอง บอกเลยว่าคุ้มมากแค่ครั้งแรกก็เห็นผลแล้ว ไปจองกันได้เลยที่ The Jam Clinic